สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Alpha Saving เออตัวใหม่ล่าสุดจากธนาคารไทยเครดิตนะทุกคนได้ดอกเบี้ยสูงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มาดูกันว่าถ้าเราฝากหนึ่งล้านบาทเนี่ยเราจะได้ดอกเบี้ยกี่บาทกันนะทุกคน อ่ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากช่องนายป๊อปคอร์นนะครับป๊อปคอร์นราคาส่งนะตั้งแต่ชิ้นแรกกล่องแรกกันเลยทีเดียวมีเครื่องป๊อปคอร์นจำหน่ายด้วยนะครับเครื่องผลิตป๊อปคอร์นนะแล้วก็ผงโรยป๊อปคอร์นจำหน่ายด้วยถ้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page นายป๊อปคอร์นหรือจะไปดูคลิปสอนทำป๊อปคอร์นได้ที่ช่อง YouTube นายป๊อปคอร์นนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับผม สำหรับไทยเครดิตนะอันนี้ก็พามาดูนิดหนึ่งนะครับว่าธนาคารไทยเครดิตเนี่ยเขาเออเป็นมาอย่างไรนะครับจริงๆแล้วก็คือเขาเปิดเอ่อเป็นธนาคารเนี่ยตั้งแต่ปีเอ่อสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับสิบแปดมกราคมสองห้าห้าศูนย์เนาะแล้วก็ได้ดำเนินการเป็นธนาคารพาณิชย์ในธนาคารไทยเครดิตนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนหกหกนะครับเอออันนี้ก็เป็นแบบประวัติความเป็นมาซึ่งไทยเครดิตเนี่ยเขาจะเน้นเป็นเอ่อประมาณว่าลูกค้าเนี่ยเป็นรายย่อยนะครับ เอ็ม เอส เอ็ม อี นะธุรกิจให้บริการสินเชื่อ Micro เอส เอ็ม อี คือแบบรายย่อยมากๆอ่ะไม่ใช่ เอส เอ็ม อี นะรายย่อยมากๆประมาณว่าเอ่อคล้ายๆกับแผงลอยขายของอะไรอย่างเงี้ยอ่านี่ก็เป็นลูกค้าหลักๆของเขานะครับร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยอ่าเจ้าของกิจการแผงลอยร้านค้าขนาดเล็กนะตลอดจนผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ Micro เอส เอ็ม อี แต่ส่วนใหญ่เขาจะเน้นไปที่แผงลอยกับร้านค้าขนาดเล็กนะครับ สำหรับวันนี้เรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชัน Alpha Alpha นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้นะทุกคนลองไปค้นๆดูนะครับใน App Store แล้วก็ Google Play นะทุกคนใช้คำว่า Alpha นะ by Thai Credit นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยมันช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นยังไงบ้างนะครับหนึ่งโอนเงินได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่านี่ก็เหมือนแอปพลิเคชันธนาคารปกติถูกป่ะจ่ายบิลได้อ่าปกติเลยเติมเงินได้สแกนปลอดภัยไม่ต้องใช้เงินสดนะครับอ่านี่ก็เป็นแบบทั่วไปนะคือเป็นแอปธนาคารละพูดง่ายๆนะครับอ่าแต่ว่าเขาจะมีแบบมีกงมีเกมให้เล่นด้วยนะอันนี้เป็นแบบเอ่อคอเรียมนะครับเกมยังไม่เคยเข้าไปเล่นนะเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะทุกคนใครเล่นแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับอ่าจุดเด่นจุดเด่นที่ทำไมว่าเอ๊ะทำไมถึงควรดาวน์โหลดมาแล้วก็เอ่อมาใช้บริการนะครับ ฝากเงินรับดอกเบี้ยสูงนะครับอ่าเปิดบัญชีด้วยตนเองผ่านช่องทาง Alpha by Thai Credit และถอนเงินสะดวกนะครับได้บริการถอนเงินไม่ใช้บัตรผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์อ่าไทยพาณิชย์ฟรีค่าธรรมเนียมสี่ครั้งต่อเดือนความหมายคือถึงเราจะไม่หาหาตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยเครดิตไม่ได้ แต่เราก็ฝากเงินในแอปธนาคาร Alpha by ไทยเครดิตแล้วไปถอนเงินที่ธนาคารไทยพาณิชย์ได้นะครับตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์ไม่ใช่ธนาคารไทยพาณิชย์ตู้ เอ ที เอ็ม ของไทยพาณิชย์ได้นะครับงั้นก็ถือว่ามีความสะดวกนะมีความสะดวกเนาะ สำหรับเงื่อนไขการฝากนะครับ จริงๆสำหรับตัวที่ได้ดอกเบี้ยสูงนะฮะก็คือหนึ่งเป็นบุคคลสัญชาติไทยนะครับ อายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไปอ่าผู้เปิดบัญชีต้องสมัครและเปิดบริการผ่านช่องทาง Alpha by Thai Credit นะ ลูกค้าหนึ่งรายเปิดได้หนึ่งบัญชีเท่านั้นนะครับ แล้วก็เปิดได้บัญชีเดี่ยวเดี่ยวนะอ่าบัญชีคู่อะไรเงี้ยและเพื่อโดยอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ บัญชีร่วมนะบัญชีร่วมไม่ได้จำนวนเงินเปิดบัญชีศูนย์บาทอ่าไม่ต้องใช้เงินก็เปิดบัญชีได้นะครับ กรณีที่ไม่มีการเคลื่อนไหว เก้าสิบ วัน สาม เดือนนะครับนับตั้งแต่เปิดบัญชี ก็จะถูกปิดอัตโนมัติภายใน เจ็ด วัน หลังจากที่เขาส่งอีเมลให้เราแล้วนะครับเอ่อก็เอ่อต้องมีการเคลื่อนไหวนะครับ ภายใน เก้าสิบ วันนับตั้งแต่วันที่เปิดบัญชี นับจากวันที่เปิดบัญชีนะ ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยฝากเงินเข้าไปแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรต่อ สาม เดือนแล้วโดนปิดอันนี้ไม่ใช่นะครับ ก็คือเปิดแล้วเนี่ยภายใน เก้าสิบ วันเนี่ยต้องมีรายการเคลื่อนไหวนะทุกคน มีเบอร์โทรและอีเมลนะครับ เพื่อสมัครรับการแจ้งเตือน แล้วก็ไม่สามารถใช้บัญชีเงินฝากออมทรัพย์อัลฟาเป็นวงเงินค้ำประกันสินเชื่อ และไม่สามารถร่วมกับบริการบัตรเครดิต เอ ที เอ็ม ได้ บัตร เอ ที เอ็ม ได้ เออ นะครับ ก็ประมาณนี้เงื่อนไขเขานะครับ ทีนี้การจ่ายดอกเบี้ยนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าเราฝากเงินเขาจะจ่ายดอกเบี้ย เอ่อ กี่ครั้งนะครับ การจ่ายดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายสองครั้งต่อปีนะ ทุก เอ่อ ยี่สิบห้า ของมิถุนาแล้วก็ธันวา อ่า ใครที่ฝากก่อนธันวาก่อนมิถุนาก็ได้ดอกเบี้ยนะครับ ส่วนดอกเบี้ยนะครับที่ได้เกินหากดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น นะ ก็จะเสียภาษีหักหน้าที่จ่าย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ลองดูแล้วกันว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่นะครับ แต่เบื้องต้นถ้าเราค่อยๆฝากไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าดอกเบี้ยก็ไม่น่าจะเกิน สองหมื่น ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ เป็นไปตามประกาศของเอ่ออัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนด นี่เขาก็จะเขียนครอบคลุมเอาไว้ เพราะบางทีเขาก็จะมีการปรับลดดอกเบี้ย ปรับขึ้นดอกเบี้ย ก็จะได้ไม่เป็นที่ผิดกฎหมายนะครับทุกคน อ่ะ มาดูนะครับ อันนี้เด็ดมากนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องน่าสนใจตรงไหนนะครับ อ่า เป็นเงินฝากดิจิทัลนะครับ ไม่มีคู่ฝากที่หนึ่งเนาะของ Alpha by Thai Credit นะครับ จ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้งนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาสัญชาติไทย ปึ๊บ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 จำนวนเงินฝากจำนวนเงินฝากไม่เกิน ห้าแสน รับอัตราดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้แหละที่เราว้าวอยู่ คือจริงๆถามว่ามีมากกว่านี้ไหมที่อื่นนะครับ ก็เอ่อถ้าสมมุติเป็นของเกียรตินาคินนะครับ แอปดามเนาะ แอปดามเนี่ยถ้าฝากเป็นดอลลาร์นะครับ ตอนนี้ตอนนี้เงินบาทแข็งค่าใช่ป่ะ ใครซื้อดอลลาร์นี่ถือว่าซื้อได้ถูกนะครับ เอ่อจะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ อืม ก็มี ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีของ แอล เอช แอล เอช บี ปีที่แล้ว หกเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ เอ่อ แอล เอช บี ยู ของปีที่แล้ว หกเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เขาปรับลดเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ กับผมไม่มั่นใจว่า ของดามเองเนี่ยถ้าเป็นเงินฝากเงินบาทเนี่ยมันยังได้ สามเปอร์เซ็นต์ อยู่ไหมนะครับรวมถึงมีกสิกรได้ หนึ่งจุดห้า มั้งถ้าจะไม่ผิดนะครับที่เป็นแอป Make เนาะดังนั้น สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าไม่น้อยนะทุกคนไม่น้อยนะผมฝากในเก็บอะก็ได้อยู่ที่ประมาณหนึ่งกว่าๆนะครับมันต้องฝากกี่ปีถึงจะได้ สองจุดแปด นะครับเอออันนี้ก็ไม่น้อยนะ สองเปอร์เซ็นต์ และส่วนที่เกินนะครับเกิน ห้าแสน ไปเนี่ยนะก็ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด เพราะฉะนั้นถ้าเราฝากประมาณ ห้าแสน เนี่ยกำลังกำลัง work เลยก็คือได้ สองเปอร์เซ็นต์ เหนาะๆนะครับแต่ถ้ามีดอกเบี้ยเกิน สองหมื่น ก็เสียภาษี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ตามที่ได้เล่าให้ฟังเนาะก็สามารถเข้าไปตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะทุกคนอ่ะคำถามของเราฝากหนึ่งล้านได้กี่บาทนะครับถ้าสมมติเราฝาก Alpha by ไทยเครดิตหนึ่งล้านบาทนะครับก็คิดดอกเบี้ยเป็นสองชุดเนาะชุดแรก ห้าแสน ชุดที่สอง ห้าแสน ผมนับหนึ่งปีนะนับหนึ่งปี ห้าแสนแรกเนี่ยได้ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าได้ หนึ่งหมื่น บาท ห้าแสนที่สองเนี่ยได้ ศูนย์จุดเจ็ด ก็จะได้ สามพันห้าร้อย บาทรวมทั้งปีถ้าเราฝากครบปีนะครับเราจะได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทก็หมายความว่าสองแต่ว่าหนึ่งปีเนี่ยคือมันจ่ายสองครั้งถูกป่ะก็คิดว่าประมาณครั้งละเอ่อ หกพันห้าร้อย กว่าบาทเงี้ยเออถ้าฝากตั้งแต่มกราหนึ่งมกรามิถุนาก็ได้ หกพัน กว่าบาทนะครับแล้วธันวาก็ได้อีก หกพัน กว่าบาทก็จะเป็น หมื่นสามพัน อ่ารวมกันทั้งปีเนี่ยมันเฉลี่ยประมาณอยู่ที่ หมื่นสามพันห้าร้อย นะทุกคนอันนี้ก็เป็นดอกเบี้ยเงินฝากนะครับเออใครสนใจก็ก็น่าก็สนน่าสนใจนะถือว่าไม่น้อยนะไม่น้อยนะครับอืม ทีนี้พอผมดูดอกเบี้ยเงินฝากเสร็จปุ๊บผมก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะเขามีมีหุ้นธนาคารไทยเครดิตอยู่ในตลาดให้ซื้อขายหรือเปล่านะครับอ่าอย่างแรกเลยเราจะซื้อหุ้นเนี่ยเราไปดูผลประกอบการบริษัทก่อนนะทุกคนผลประกอบการบริษัทเนี่ยนะครับตั้งแต่ปีหกสองเนาะที่เขายื่นงบการเงินนะครับอ่าจำนวนเงินนะครับอันนี้เขาจะได้กำไรนะครับจำนวนเงินกำไรขาดทุนสุทธินะครับอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านไม่ใช่เจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ดล้านเออแต่ว่ามันเปลี่ยนแปลงลบ หกเปอร์เซ็นต์ ของความหมายคือปีที่แล้วเขาอาจจะมีกำไรมากกว่านี้พอมาปีนี้นี่เลยครับทุกคน หนึ่งพันสามร้อย ล้านกำไร หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านกำไร สองพันสี่ร้อย ล้านกำไรโอ้โหไม่ธรรมดานะครับถ้าดูจากความเติบโตเนาะเออแบบว่าเติบโตขึ้นทุกปีทุกปีนะทุกคนแล้วก็ปีหกหกนะครับ สามพันห้าร้อย ล้านว้าวนี่ก็ไม่ไม่ใช่น้อยๆนะไม่น่าสนใจอยู่พอสมควรนะเออผมผมอ่านถูกใช่ไหม สามพันห้าร้อย ล้านเออใช่ สามพันห้าร้อย ล้านนะครับอ่ะทีนี้พอไปดูกับราคาหุ้นนะครับเอ่อสีสีหุ้นเนี่ยคือสีนี้นะครับสีส้มๆนะเอ่อตัวหุ้นเนี่ยของไทยเครดิตนะครับซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยเซ็ตนะทุกคนก็ชื่อหุ้นเครดิตนะครับเครดิตนะเครดิต ถ้าเทียบกับแบงค์นะครับแบงค์เนี่ยจะเป็นเส้นสีน้ำเงินใช่ป่ะอ่าอันนี้ความเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วงตั้งแต่มีนาหกเจ็ดนะจนถึงสามสิบสามสิงหาเออนี่ที่ผมทำข้อมูลไว้ส่วนเซ็ตเนี่ยจะวิ่งต่ำกว่าแบงค์นิดหนึ่งนะครับส่วนไทยเครดิตเนี่ยพฤษภาเนี่ยดิ่งลงมานะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยราคาน่าสนใจอยู่นะถ้ามันต่ำขนาดนี้นะทุกคนอ่ะมาดูข้อมูลที่สำคัญนะครับเอ่อต้องบอกก่อนว่าหุ้นของเครดิตเนี่ยเขาเพิ่งเข้าตลาดนะครับมูลค่าหลักทรัพย์เนี่ยก็คือ สองหมื่น ล้านถูกป่ะ พี อี อยู่ที่หก หกจุดแปดหนึ่ง พี อี หก ปีทุกคนอ่า พี วี บี หนึ่งเท่านะครับจริงๆก็คือถือถ้ามองในมุมผมนะที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องหุ้นอะไรมากผมถือว่าหุ้นตัวเนี้ยน่าสนใจและราคาไม่แพงเออราคาไม่แพงคือปกติผมซื้อ พี อี สิบอ่ะสิบปีอ่ะนี่เจอ พี อี หกเฮ้ยน่าสนใจไม่น้อยนะครับไม่น้อยเลยนะอ่าทีนี้ราคาซื้อขายกันอยู่ที่กี่บาทนะครับเอ่อวันที่อัพข้อมูลคือสิบสี่สิงหาถูกปะราคาอยู่ที่สิบเจ็ดบาทราคาปิดก่อนหน้านี่สิบเจ็ดบาทนะครับเออก็ถือว่าอืมน่าสนใจไม่ใช่น้อยเลยนะทุกคนอ่ะอะไรกันประมาณนั้นนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะก็หาแอปดีๆที่ฝากเงินได้ดอกเบี้ยสูงมาให้ดูกันนะครับแล้วก็มีความสนใจเพิ่มเติมว่าเอออยากลงทุนกับหุ้นตัวนี้ เพ <laughs> ราะราคาเขาถูกเหลือเกินสิบเจ็ดบาทร้อยหุ้นก็พันเจ็ดเองนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเขายังไม่มีราคาปันผลออกมาให้นะครับเพราะว่าเพิ่งเข้าตลาดถูกปะเออพอเพิ่งเข้าตลาดเนี่ยมันก็จะยังไม่รู้ว่าในครบปีแล้วเขาจะปันผลหรือเปล่าถ้าปันผลราคาหุ้นอาจจะขึ้นใหม่ก็ได้นะก็อาจจะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่น่าเก็บสะสมเข้าพอร์ตนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม